เปิดสามตัวครับ
เปิด
แม่ไม้ครับเนี่ย ท้องห้าเดือนครับ
แข้งขาใหญ่อยู่พี่น้อง อนาคตเราก็สิสูงไปเรื่อยๆอยู่ดอก
เปิดไปหกสิบห้าครับหกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้า
อันนี้แม่พลอยงามครับ ท้องห้าเดือนครับ
ตอน ตอนนี้ท้องแล้ว
ครับท้องห้าเดือนครับท้องเบิ้มพันล้านครับ
นี่ใบหลอด
อันนี้ น้องกล้วยหอมครับครับลูกสาวปลากล้วยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาอยู่กับผู้ใดครับมื้อนี้
ครับซื้อ ธนงครับ
อยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านนะครับน้อยตำบลหินลาดอำเภอชุมแพครับ จังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์หกสี่สามสองศูนย์ครับ
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัว
เปิดสามตัวครับ
เปิดสามตัวเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้อง คือเป็นตะหู้จากไว้
<laughs> หูอยู่ครับ
ตัวแรกแล้วซื้อว่าจังใด
แม่ไม้ครับเนี่ย
แม่ใหม่
ท้องห้าเดือนครับ
แม่ใหม่ท้องหาเดือนความสูงแล้วเท่าไหร่
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวก
ท้องอันสายกลมครับพ่อกลม
พอกลมเนาะ
ครับ
สาวท้องแรก
ท้องแรก
แข้งขาใหญ่อยู่พี่น้อง อนาคตเราก็สิสูงไปเรื่อยๆอยู่ดอก
ครับแมน
รับประกันท้องเนาะ
ครับรับการท้องครับ
แม่ไม่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปหกสิบห้าครับ หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพัน บ่มีตำหนิเนาะ
ครับบ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
นมขี้เต้าหางกระบ่ดอก ปล่อยเพิ่นกินหญ้าดู
เอาละ
กินหญ้าเก่งนะท่าน ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับมาพ้อกับตัวที่สอง ตัวที่สองเราชื่อว่าแม่หยัง
อันนี้แม่พลอยงามครับ
แม่พลอยงาม
ครับ
ผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ ไป
ตัวเข่าบอกไงพี่น้องแข้งขาใหญ่
ท้องห้าเดือนครับ
ตอน ตอนนี้ท้องแล้ว
ครับท้องห้าเดือนครับท้องเบิ้มพันล้านครับ
ท้องเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
หาเดือนรับประกันท้องบ่
ครับตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับรับการท้องครับ
ครับนมชีเต่า โคนหางไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันตื่นครับตื่นตื่นเดี๋ยวไหม
ตื่นใบ
เดี๋ยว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 
สาวท้องแรกสิฮะ
ครับต้องแรกครับ
เอาเอกสารเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีใบหลอด ห้าเดือนนะเด้อพี่น้อง
ห้าเดือนครับห้าเดือนแล้ว
เบิ่มพันล้านรับประกันท้อง
ครับ
แล้วชื่อว่าอย่างใดก่อนล่ะ
แม่พลอยงามครับ
แม่พลอยงาม
ครับ
แม่พลอยงามนี่มีตำหนิบ่
วิตามินนั่นครับหนึ่งใบหูครับ
ใบหู
ใบหูเขาตีกับเขาครับเพราะว่าเขามันเพียงกับปลายหู
ใบหูเราบาดหน่อยนึง
ครับแมน นอกนั้นก็ปกติมั้งครับไม่แค่ใบหูครับเพราะว่าเขามันกำลังเลยครับหูกำลังซ้อแล้วครับ
เป็นกล้วยอ่างนี่พี่น้องสาวท้องแรก ท้องห้าเดือนแล้วรับประกันท้อง อัลตราซาวด์แล้ว หูเราเป็นบาดหน่อยนึง
ตีกับปลายเขาครับ <coughs> ตึงกล้อง เลยอ่ะ
เมื่อนี้สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่แม่พลอยงาม
ตัวนี้เปิดไปหกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่น
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน ราคานี้ต่อรองได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้
เปิดโทรศัพท์อีกจักรอบเนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกสี่สามสองศูนย์
ครับมาเบิ่งตัวจริงได้หรือว่า แอดไลน์เข้ามาเบิ่งเลย ให้เราไปส่งเลยก็ได้พี่น้อง เป็นตะเลี่ยงอยู่ ได้รุ่นลูกเบิ่มพันล้าน
หูครับ
มีตำหนิหูเรา
เซเบิ่มไป ครับ
หูเราบาดติ
ครับหูบาดเป็นแผลนั่นครับใกล้ซ้อนแล้วครับเนี่ย
ใกล้เสาไป
เขากำลังเลยหูครับเนี่ย
เขามันเพียงกันกับหูพอดี
ครับ ตอนนี้ไปเขา กำลังเลยครับเนี่ย <coughs>
เราจะเตือนกล้องจังหน่อย ครับไปพ่อตัวสุดท้าย ให้พี่น้องบาน ครับปิดท้ายด้วยสาวน้อย จังสวยเลยพี่น้อง เขาซื้อว่าจังใดสาวน้อย
อันนี้ น้องกล้วยหอมครับ
น้องกล้วยหอม
ครับลูกสาวปลากล้วยครับ
สูงสูงเท่าใดแล้วครับ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบครับ แปดเดือนครับ
ได้แปดเดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกสาวของปลากล้วย
ครับ แม่เขาเป็นสายเพชรอุดรครับ
นี่สายเพชรอุดรเนาะตัวนี้ก็มีใบหูอยู่น้อยนึงอยู่
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับไม่มีตำหนิครับรับกันตำหนิครับตัวนี้ งามครับ
สายพัฒนาสาย ปลากล้วยเด้อพี่น้องนุ่มซีเต้าครบ
ครับ ย่างหนาครับ
พ้นหางใหญ่
คอกันไง
แข้ง แข้งขาใหญ่คอใหญ่ขวัญดี
หนังหนาครับ
เฮ็ดตุปูอยู่บ้าน คือบักข้าวกับบักใหญ่เพื่อนน้อยๆนี่
อืม อืมเนาะ
เบิ่งเอกสารเนี่ยได้จากเดือนแล้วก็
แปดเดือนครับ
แปดเดือน ลูกป่ากล้วย ป่ากล้วยหนองบัวลำพูใบหลอด
ครบครับ
ครบ น้องกล้วยหอมนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ได้ครับได้นิดน้อยครับ
ได้นิดหน่อย มาเบิ่งตัวจริงก่อนพี่น้อง
ตัวกิ่งงามครับหนา
ย่างหนา
ตันเมื่อกี้
แม่เราสูงกว่าไหนครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบครับ
จะเลี้ยงอยู่พี่น้อง
ครับ
ครับคันมักก็มาเบิ่งเอาตัวจริง
ตาแต้มแจ่มจ้ำเลยครับเนี่ย อัตลักษณ์ชัดเจน
เออเป็นตะเลี้ยงอยู่ หลังก็ดีดี
หัวกันไง
ครับ มีเอกสารใบหลอด
สนใจกับมาเบิ้งตัวจริงนะครับ
ครับ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ